อ่า ที่
แป๊บเดียวนึงครับนี่เด้
ค่ะ อืม
ไตปลาเพิ่น
ตัวใหญ่อีหลีปลาหมู
บอก
ปลาเข็ง
โอ้โอ้ปลาเพิ่นไป
อืมกินฮอดทีมงานเฮาอยู่ภาคใต้เด้เนาะ
ว้าขึ้นฮอดพ่อน้องเจ้านายได้ของปลาสลิด
โอ้โห
สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
พากันออกมา เลาะ บ้านมาเบิ่งมันเปลี่ยนไปหลายอย่างเนาะเลาะไปเลาะมาเจอเจ้าหาปลา
ตรงนี้
ขันไม้ขันมือขนาดบางที
ตรงนี้อยู่ซอยขาบ้านบ่าวเคน
แม่ตอนเข้าบ้านมาเคนอยู่ตรงนั้น มาเบิ่งเพื่อนหาปลา
ทำ พี่น้อง ปลามันโบดหลายหลายปลาสลิดจ้ะเพิ่นได้
ปลาสลิดกับปลาปลาเข่งเนาะ
แม่นเพิ่นได้ขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่ๆอุ้ยบ่เคนบ่เคนก็บ่ติดแหมานะมันนะ
ปลาหมอ โอเคเราจะมาหาหาเหข้างหน้า
ไปไปหาซื้อแห
เดี๋ยวเราจะไปหาเห
จะได้ตากแดดเมื่อ
มาเบิ่งมาเบิ่งไซส์ก่อน
ปลาสลิดพี่น้องกับปลาหมอหรือปลาเข็งเยอะมาก แต่เพิ่นบอกว่าปิงก็เยอะเหมือนกันจะปิงเข็มนี่เยอะมากเหมือนกันแต่ให้ถ้าบอกเคนมาบอกเคนว่าจะเอาเหแบบอยู่เหเอ็นนะจ๊ะมาห้าวเอา ถ้าเป็นเหงมเนี่ยบอกเคนก็ยันแต๋วแตก โอ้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 เอาขี้ตมมาทากัน ไปละบอกเคน ไปละไปละ ขออนุญาตเพิ่นละขออนุญาตถ่ายคลิปเนี่ยโซนหาอยู่หากินจ้ะ อันนั้นน่ะปลาสลิดอันนี้น่ะปลาโอ้ปลาสลิดกับปลาหมอ แต่ลงยากแต่บอกเคน
ไม่ยากแล้วหรอก
<laughs> อ่ะบอกเคนไปถ่ายก็ได้
ขันไม้ขันมืออยู่ อยากลงน้ำ
ปลาไหมน่ะหรืออะไรอ่ะ
<laughs> งมงม
เคย ไอช่อนตัวใหญ่ๆนี่มีไหม <laughs> เคยได้ไหม
ไม่ค่อยมีครับพี่ อืมคนมาหาบ่อยไหมครับ
ครับ ปัญหาเยอะ
มีคนมาทอดแหเยอะ ของธรรมชาติ ติดถนน อ๋อถ้า
เอาแบบคัดไส้อะเนาะ
คัดไซส์อย่างเดียวเลยรุ่นเนี้ย สี่เซนห้าเซน เดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยวมาดูในถุง ได้เยอะแล้วปลา
ทันไหมทันไหม
ฝั่งต้มอยู่
ทันไหม
ไม่ทัน ปลาช่อน
ยังอยู่ยังอยู่
คุดตม ลงตม โอ้ย โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ย
เป็นตะม้วน อ่ะ
อ่ะสติ๊กเป็นตากล้องต่อ อุ้ยเสียดายเห
โดดน้ำ โดด
ตอนพี่เพิ่นกู้เหเมื่อกี้นี่เนาะ
โดด อืมไม่ทัน
มันรุด ไหนตัวใหญ่ขนาดไหน รุด ตัวเล็ก เล็กเล็ก
ตัวเล็กบ้านเราจะเท่า
เล็กขนาดไหนคอย
ตัวเล็กอ่างทองจะเท่าตัวเล็กอยู่ใต้หรือเปล่าดู
ระหว่างตัวเล็กอ่างทองกับตัวเล็กกระบี่ที่ไหนมันจะ
ตัวเล็กกว่ากันอันนี้ตัวไหนเนี่ย
ยังไง ก็ไม่เล็กนะ ก็ถ้าเป็นสติ๊กนี่กรีดเลยได้นี่ อืม ไอช้อนเนี่ย แต่ตัวเมื่อกี้
ตัวที่ใหญ่กว่า
เนาะ ไหนขอดูไซส์ปลาหน่อย โอ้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  ชุบมา ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูปลาก็ดูปลาแอบดูปลาก่อน
ดูปลาอ่างทองหน่อย อย่าให้ปลาโคเป็นโดดออกเด้อ
<coughs>
ไปคุบเลยเด้อโอเค
น่ะ
ไป ใช่ปลาปลาเข่งหรือปลาหมู
ปลาหมอ
อู้ ปิ้งขายตัวละห้าสิบบาทเลยนะในบ้านสติ๊กนี่
ปลาสลิดนี่
อู้ มันใหญ่มาก น่าเฮ้ย
เอาฝ่ามือดิ
ไปไปไปหาเหมาหวานเลย
อยู่บ่เป็นแล้วบ่คิดแบบนี้ พาพี่น้องม่วนก่อนนะ
หาได้อีกแล้วบอกแค่นี้เพิ่ง ปลาสลิด ตัวใหญ่เลยโอ้ยอยากได้ไปตากแดดด้วยเนาะ
โอ้ สลิดรุ่นนี้
หาไปตากแดดไง
สี่สี่นิ้วเนี่ยสามนิ้วสี่นิ้ว
นะ แต่ปิงเยอะใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> ต้องคอยสำรวจ
ต้องมาสำรวจ
<laughs> แถวแตก นี่นะ คนก็มาหาคู่มือจ้ะเปลี่ยนคนนั้นไปคนนี้มาเพิ่นว่า แต่ปลาไม่อยู่ในต้มเนาะบ่าวเคนเนาะ
ใช่ปลาเยอะ
ปลาเยอะ
ปลาทองปลาเยอะ
เยอะอีหลีแหละถ้ามีเวลานี่
ดูดูดู เอายอเรามาตั้งด้วย
นะ
โดนแน่นอน
โอ้แม่น
โดน
ติดยอมมานำนี่
ปลาวิ่งอยู่แล้ว
คลองน้อยๆนี่
อืม
มันจะไปไหนเสีย
ปลาขึ้นเลย
สติ๊กลงกีดน้ำเพิ่นตอนน่ะ เพิ่นหูเพิ่นฮื้อแห่เลยปลามันโอ้โอ้ย
โดนปะ ปลาหมอ
ปลาหมออ๋อ
ไปถึงแย่งไปใส่ปลาหมอเจ้าไป
ไปไป <laughs> ไม่ได้หาเองแต่ก็ได้ชอบชอบชอบ
ไม่ได้หา
ตอนที่เพิ่นตักอันนี้บัวแถวนี้หลายเนาะ
แล้ว
คือสีตัก ไอหัวบัวขึ้นนำ ชอบเจอข้างทางแวะเลย จะพากันไปเบิ่งปลาจ้ะสติ๊กจะหาปลาสวายทำปลาสวายแดดเดียวเมืออยู่นี่ค่ะเมื่อเช้านี่อาเอามาฝาก สามตัวร้อยพี่น้องตัวบักใหญ่ เราเลยสิไปหาซื้อเองจ้ะแต่บ่แน่ใจว่าสิยังมีขายหรือบ่ ถ้าบ่มีก็สิไปซื้อตลาดปลาบ่อจ้ะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้ปลาธรรมชาติปลาสวาย หั่นแว่นหั่นแว่นตากแดด อ่า จะหางมมาใน ปลาสลิดเพิ่นบอกว่าให้หางมเอาในแบบนี้ มันจะอยู่ในป่าหญ้า ชึบชึบ มันไปยากนี่
นี่เนาะ
ฮะ
เรื่องมันขึ้นนี่เนาะ
ได้อีกแล้ว
ปลากระดี ปลากระดี
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
น้องแล้วก็
สวัสดีปีเก่าพี่น้องเด้อจากมือนี้
โน่ดูปลาหมอไส้ปลาหมอเนาะ กี่เซนครับนะแห
สี่เซนครับ
สี่เซน
โอ
ที่ว่าปลาหมอ
้ย
สามนิ้ว เนาะ
คัดไซส์เลยนะ
คัดไซส์เลยแหละ
สี่เซนอันนี้อันนี้น่าจะขนาดย่อมย่อม เฮ้ยคุณนะ ปลาพี่น้องมันบอนน้ำบุ้มบั่มบุ้มบั่มเลยน่ะ
เออ
สติ๊กเอาเบิดเลยใส่อย่างกะ
<laughs>
แดดแบบนี้โอ้ยบอกเคนเอ้ยเอาไปทำแดดเดียว น้องสำรวจปิงขนาดเลย <laughs>
เสียวตรงนี้แหละ
โอ้ เสียวปิง
เสียวปีก ไม่เสียวปีกกระโดดแล้วเลย
โดนแล้วมั้งน่ะ <laughs> โดนแล้วไหม
<laughs>
<laughs>
ยอมแพ้อย่างเดียวเลยแหละ
ฮะ
ยอมแพ้อีปิง
แพ้ปิง
ไอ้ปลาหมอนี่
<laughs>
มันปีนเลย
แสดงว่าถ้าเป็นคลองแถวๆนี้มีปิงหมดเลย
มีหมดอ่ะนี่
โอ้โหอุ้ยปลาหมอพี่น้องนะ ตัวบักใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่ขนาดเลย
ฉันหากินหรือหาขายเนาะ
อืมไส้ปลาหมอใหญ่ดี
โซนโซน
โซน อืม
เฮ้ยมันน่าคัดไส้ไหมล่ะ
โอ้สามนิ้ว
ดูสิ บ่เห็นบ่เคนมืด ระวังปลาคอเพิ่นโดดออกเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเคนโดดตามให้เซียนปลาอีกแล้วโห
เฮ้ยเพิ่นน่ะ น่ะ
ปลาหมอ ใหญ่เด้อนี่ เบ็ดมาซิดบ่
เนาะโอเคเนาะ
เบ็ดมาซิดบ่
หาเหยื่อไป โอ้ย หากินหรือหาขายจ้ะเนี่ย
หากินครับ
หากินเนาะอืม
คือทอดแหอยู่บ้านเด้เนาะ <laughs>
<laughs> มันสอน
สองเส้นครึ่งเอาพอดีห่าวเลย
อืม อ่ะตามตัวนั้นหรืออยู่ตรงไหนไปไหนละ
โอ้ย ร้อยแปด
หรือว่ามันมุดตมแล้ว
ตื่นเหเลยนะฮะ
งานนี้มันทอด
<laughs> แต่คนหากินเยอะนะครับสายนี้ แสดงว่าคนลงบ่อย
คนเคยหาอยากลงน้ำได้หันเนาะ
ว้าย
แค่ได้แค่ได้มองเพื่อนหาก็
เออ
มีความสุขแล้ว
ได้จับถุงปลาก็เอาแล้วไม่ได้หาเอารอบนี้
<laughs>
ที่อยู่บ้านเราโดดแล้วบอกเคน
นะบ่อยู่บ่เซาแล้ว
โอ้ย
ปลาแดดเดียวเต็มหมดแหละป่านนี้ปลาหลายอีหลีเรื่องปลาต้องภาคกลางจ้ะยกให้เลยอ่างทองนี่หลายอีหลี อ่างทองสุพรรณวันนี้เนาะแถวนี้เยอะตลอดเลยเนาะ
ตลอดสายเลยแหละ
คนหาอยู่หากินกันหลาย บ่ทันมันไปใส่เลยเนาะ ปลาไหลนี่ เยอะไหมมีไหม
ผมหาไม่เป็น
อ๋อ
อ๋อ เนาะ
ใส่บางรันเนาะ
โอเค มาใส่บ้างรันกระแทงปลาไหลนี่อุ้ย มันต้องมีแหละ
อืม
บอกเคนได้เห็นปลามันเลยเนี่ยเนี่ยบอกเคนโดดตามเลยเด้อ
โอ้ย
ดินบุมบัมบุมบัมในเหเพิ่นเห็นเด้อ อืม
ลงไปติกที่ตีนเหช่วย ตึกไส้ใหญ่ๆก่อน
<laughs> โดดตามเลยนะ
เดินตามเลย
โอ้ยอยากรุ่นเพิ่นจะได้ตัวใหญ่หรือบอก ให้เพิ่นหวานจักลอกบ่ถ่ายเพิ่นอีกจักหน่อยก็จะจังสิไปหา จังสิไปหาซื้อคือกัน เพิ่นไปหวานทางคุณละ น้องเสื้อดำบอกตรงนั้นนะปิงเข็มเยอะว่ะ <laughs> ให้สายไม่กลัวปิงไป อ่า
ยาน้ำปลาเลย
<laughs> นั่นแหละไอช่อนอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> มันทุดตมอยู่นี่แหละ วิ่งแปะฝั่งเลยปลา
อืม ว่าแล้วก็ให้ปลาขึ้นมาจากตมก่อนเนาะรอเวลาจักหน่อย แต่ปิงหลายหลายพนสายนี่ ทางอ่างทองเลย ปิงเข็มก็เยอะก็กลัวเหมือนกันนะ ใครอีตนคนเคยหว่านแหได้นั่งเบิ่ง <laughs> อยาก อยากงมนะเนาะ
ลงน้ำ
<laughs> อ่าสลิดมันจะเอา จับเอาเลยโอ้ยลมพี่น้อง ปลาสลิดนะเพื่อนว่าให้งมตามข้างริมตลิ่ง ป่าหญ้ามันจะไปอยู่แบบนั้นบ่ต้องงมในแห ก็ได้ เพิ่นหาอยู่หากินก็ได้กิน ซื้อเพิ่นก็เสียเงิน
คนนครพนม มาเที่ยวเหรอ ครับ
มาเที่ยวปีใหม่
หาจับมาในป่าเลย ป่า ลงมาในป่า
สุดยอด
เฮ้ยปลาสลิด
สุดยอดปลาต้องเยอะขนาดไหน
จริงจริง
หาจับเอาตามป่า ตามป่าหญ้า เสียนปลาได้นี่เนาะ
เดิน
<laughs>
เกี่ยวปลาเกี่ยวปลากัน
ได้อีกแล้ว ใช่ไหม
เราใส่
นี่
ไส้สวยจริง
ได้อีกแล้ว
ไส้สวยปลา
โอ้ยอยู่บ่อนเดียวพออยู่พอกินเราจ้ะ ยังไม่ได้งมแหเลยนั่นน่ะ อ่ะในแหก็เจอเลย
นี่ไงตัวนึง
อ่า อยากลงเล่นน้ำด้วย อ่าได้อีกแล้ว <laughs> งมปลาไปลูกปิงไป ปิงคือสิหลาย ลงน้ำเลย
โอ้พักเดียวตกน้ำ เมื่อกี้
<laughs>
ไปบ้านเลย
ตอนนี้กำลังจะสิบเอ็ดโมงจ้ะ อ่ะกำลังร้อนๆเลยอยากเล่นน้ำเย็นๆ แต่บ้านทำไปได้ได้หนาว เผื่อจะได้แต่ละตัวเนาะ งมหา อ่า เริ่มงมแหละ <laughs> ได้ไหม ได้อีกแล้ว ไซส์ไหน ช่อนไหม
บ้านผมไม่เคยอยู่แบบนี้เหมือนกันแหละอยู่แต่น้ำ มาเที่ยวบ้านกัน เที่ยวเลย เออ ไม่ได้
ชอบ
หยุดงานยังได้หา ทำไมหยุดก็ไม่ได้
ไม่เจอทางนี้
น้ำมันเบอร์
โอ้ได้ครึ่ง ถุง ข้าว ครึ่งถังแล้วน่ะ บ่ได้หน่อยได้น่ะมันตัวใหญ่ๆ
กินเนาะ โอ้ยน้ำห่างตัวน่ะ
ปลาอะหยัง
จะต้มเป็นไฟ
ช่อน ปลาข้อ สองสอง มาสรุปผลงานเพิ่นบ่นี่
แม่นยังบ่สรุปเพิ่นยังบ่พอเพิ่นหาอยู่เรื่อยๆ
บ่แม่นผลงานเจ้าของ แต่ยังอยากอ้างพี่น้องอีก สิ
แป๊บเดียวนึงครับนี่เด้
อ่ะ อืม
ไปปลาเพิ่น
ตัวใหญ่อีหลีปลาหมู
บอก
ปลาเข็ง
โอ้โอ้ปลาเพิ่นไป
อืมพี่น้องทีมงานเราอยู่ภาคใต้เด้เนาะ
ว้าขึ้นฮอดพ่อน้องเจ้านายได้ของปลาสลิด
โอ้โห ปลา ใส่ปลา
ไปปลาสลิดคุณเนาะ
แหมพี่น้อง ทอด
โอ้ย อยู่เป็นเลย
เบิดมือ
หาวิธีมาเฮ็ดก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวไปหาซื้อหงซื้อแหก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่นก็ยังหาเรื่อยๆกันอยู่
หาเรื่อยๆ
อยู่ ทางเข้าบ้านซอยเข้าบ้านบ่าวเคนนี่แหละจ้ะ
ไป
ยังบ่ว่างมื้อกลับมาถึงก็ยังบ่ว่างสิได้พากันไปหาเอาปลาลงไปให้เพิ่นไหม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ยังไปนู่นไปนี่อยู่เนาะเฮาก็เลยเนาะ
จ้า
เสียดายคันมือ อยากลงน้ำ
<laughs> เราไปติดธุระสิพาไปงานบวชโน่นนี่นั่นปานนี้ซื้อแหแล้วเนาะ
เนาะ นี่ ไว้
นี่สิไปหาซื้อแหแล้วจ้ะนี่
เลาะอะไรนี่
ทางสิไปซื้อแห
นี่ก็ที่ให้เพิ่นหาอยู่หากินต่อเพิ่นมันหมานเพราะมันเลาะไปได้เรื่อยๆเลยครับเป็นคลองแบบนี้
จ้า
ไปได้เรื่อยๆ
แม่น
เดี๋ยวกลับมาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาพี่น้องหาปลาเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเดี๋ยวรอลุ้นเผื่อมีคลิปหาปลาของเบาเคนเนาะจะได้มีปิงเกาะก้นอยู่อ่ะ
จ้า <laughs>
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า